สวัสดีครับ ช่องลองแลแฟมิลี่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงลองแลลองทำนะครับ ใบมีดคัตเตอร์ขึ้นสนิมพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับลองดูกับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับว่ามัน จะออกหรือว่าสะอาดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ ก็ง่ายๆก็มีแค่นี้ครับ พวกอุปกรณ์ของเราที่ขึ้นสนิมนะไม่จำกัดจะจำเป็นจะต้องเป็น มีดคัตเตอร์นะครับ พวกไอโลหะชนิดอื่นก็ลองดูได้นะครับเดี๋ยวลองดูมีดคัตเตอร์ นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่นะฮะสภาพนี้ เดี๋ยวดูหลังใช้แล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะน้ำยา ล้างห้องน้ำผมซื้อมา20 บาทนะ20 บาท ไม่ต้องเล่นยี่ห้ออะไรนะ20 บาทแล้วก็ผมใช้กระมังเลยนะ เนี่ยกระมังพลาสติก เดี๋ยวลองทำดูนะครับ ย้ายติดยี่ห้อย้ายติดยี่ห้อ เทแล้วนะครับผมขี้เกียจบีบแล้ว เท ลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ตัวแฟบอีกตัวหนึ่ง ลงไปในน้ำหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ ผงซักฟอก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งก็แค่ผงซักฟอก นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองแช่ไว้ประมาณสัก เอาของผมสัก5 นาทีแล้วกันนะครับทิ้งไว้นานๆหน่อยนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผลงานครับ เดี๋ยวคนเดียวด้วย ดูนะ ชัวร์ นี่นะ ผมว่าถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ว่าก็โอเคอยู่นะครับ กับเมื่อกี้ แต่มันกัดรุนแรงมากเลยนะครับ ใช้แฟบเป็นตัวผสมฮะ
เนี่ยนุ้ยไป
เนี่ย สนิมออกนะแดงๆออกหมดนะฮะ เนี่ยที่เป็นเนื้อสนิมสีสนิมแดงๆออกหมดเลยนะนี่ผมยังไม่ได้ขัดอะไรครับแช่เฉยๆนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องลองแลแฟมิลี่นะครับมัน ผมก็ลองทำไปเรื่อยนะครับหลายเรื่องหลายราวครับเห็นอะไรแปลกๆหรืออะไรน่าลองทำก็ทำไปเรื่อยนะครับขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณมากครับผมครับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ